ขั้นตอนการอัปโหลดโปรแกรมลงสู่ตัว YKHMI นะครับ แบบง่ายๆเลย อันดับแรกให้ต่อสายดาวน์โหลด HMI นะครับ ที่สาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ของท่านก่อนตรงที่เมาส์ผมชี้นี้ ขออภัยฮะ แล้วก็ต่อไฟนะครับจาก power supply บวก 24 โวลต์กับลบ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อาจจะผิด ขั้วได้ต้องระวัง โดยปกติแล้วมันจะมีเขียนบอกนะครับ ให้สังเกตดีๆ แล้วก็ต่อมา เมื่อเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหม เราก็จะมาดู driver ดู COM port ก่อนนะครับ สักครู่ COM port COM port นี่ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ามาแล้ว หลังจากนั้นผมจะไปเปิดโปรแกรม เมื่อเปิดขึ้นมาผมจะ new นะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ test upload แล้วกัน เก็บไว้ที่โปรเจกต์ของผมนะ HMI โอเค โมเดลกับ Display Model นะ จริงๆมันต้องออกเสียง Model เนาะ เป็น vertical กับ แนวตั้งแนวนอนนะครับ แนวตั้งแนวนอน ผมจะเอาเป็นแนวนอนนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ ผม S700 นะครับ จะรู้ได้ไงว่าเลือกตรงไหนนะครับ ผมจะดูเปรียบเทียบกับ ตารางนะครับ ของผมคือรุ่นนี้ ซึ่งมันก็จะมีติดอยู่ข้างหลังเนาะ ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังไอ้ตรง ตัวนี้นะครับ MM30MR แล้วก็ปิด โอเค แล้วก็ next ก็ตัวนี้ใช้ ของ Mitsu นะครับ ตัว CPU ตัวชิปมัน แล้วก็ FX ซึ่งในตารางจะมีบอก นะครับ เนี่ย device service นะครับ FX CPU port หลังจากนั้นผมก็จะกด next อันนี้ก็ไม่ต้องเลือกอะไรมันนะครับ เราแค่จะ test upload ก่อน อันดับแรก นะครับ หลังจากนั้นผมจะ สร้างอะไรขึ้นมาดีกว่า button สักอันหนึ่ง ปุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะกด build ตรงตอนนี้ build เสร็จแล้ว ทีนี้กดดาวน์โหลดนะครับ พอกดดาวน์โหลดเนี่ย มันจะ pop up ขึ้นมาให้ เรายังไม่ต้องสนใจอะไรมันแค่ตอนนี้ test อัปโหลดลงหน้าจอนะกดอัพ กดดาวน์โหลด ตอนนี้ของผมอัปโหลดเสร็จแล้ว กดปิดไป มีเท่านี้นะครับ ถ้าอัปโหลดสำเร็จก็คือ ใช้งานได้ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนรายละเอียดลง ค่อยๆลึกลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ